สวัสดีค่ะ อีฟค่ะ วันนี้นะคะ อีฟจะมาทำการทดลองนะคะ เปลี่ยนไข่ไก่กลมๆใบนี้นะคะ ให้เป็นไข่ silver ก็คือเปลือกไข่จากสีน้ำตาลเนี่ยอ่อนๆ ให้เป็นเปลือกไข่สีเงิน เดี๋ยวเรามาทำการทดลองกันเลยนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็จะเอาเทียนนะคะ ถ้ามีเทียนขนาดใหญ่จะดีมากนะคะ เพราะเอิญเราไม่มีเราก็เอาเทียนเล็กๆเนี่ยมาสับสามแท่งนะคะ แล้วก็เอามาจุดไฟนะคะ แต่ว่าเราต้องตั้งตั้งเทียนได้ก่อนนะ จุดเทียนนะคะ ต่อไปเราก็เตรียมไข่มาหนึ่งฟองนะคะ เป็นไข่ไก่ไม่สุกนะ เป็นไข่ดิบๆเลยนะคะ แล้วก็เอาที่หนีบมาหนึ่งอันที่หนีบน้ำแข็งทางที่ดีนะมันต้องมีแบบชนวนกันความร้อนใช่ไหมคะ มันไม่มีก็เลยนี่ ใช้ผ้ากันความร้อนแบบนี้นะ แล้วก็หนีบไข่ค่ะ แล้วเราก็เอาไปเผาไฟอย่างนี้เลย ให้ไข่ของเราเนี่ยดำปิ๊ดๆนะ ดำปิ๊ดๆเลย เผาจนไข่ดำเลยนะคะ ดำแล้วเห็นไหมคะ ดำทั้งไข่ทั้งทั้งที่คีบน้ำแข็งเลย เผาให้ทั่วฟองนะคะ แล้วก็ค่อยๆกลับไปแบบนี้ ค่อยๆเผาไปนะ ฟองนี้เมื่อกี้มันคีบไปแล้วมันแตกนะคะ แรงไปหน่อยนะ เอาใหม่นะ ไฟนะคะ ให้ไข่ดำมากที่สุดนะคะ อันนี้ฟองใหม่แล้วนะคะ ฟองเมื่อกี้แตกไปแล้ว ดับไฟนะคะ เราก็เตรียมแก้วน้ำมาหนึ่งใบ ใส่น้ำประมาณครึ่งแก้วนะ แล้วเราก็นำไข่ที่เราไปเผาไฟเมื่อกี้นะคะ ใส่ลงไป หนึ่ง สอง สาม นี่ เห็นไหมคะ มันจะเป็นไข่ silver นะคะ เห็นไหมเอ่ย ไข่ลูกนี้นะคะ มันอาจจะแบบเป็น silver บางๆนะคะ เดี๋ยวเรามาทำการทดลองอีกรอบนึง โดยจะเผาไข่ให้นานกว่าเดิมค่ะ นี่นะคะ เราเอาไข่ใส่ลงไปในแก้วน้ำนี่นะคะ เอิญไข่ใบนี้มันจะแตกก็เลยรีบใส่ ดูสิคะ มันเป็น silver มันเหมือนไข่แบบไข่แบบไงอะ เหมือนแบบไม่ใช่ไข่ไก่อะ เนาะ ดูสิ เหมือนมันเห็นด้านใน ดูตรงนี้นะ สังเกตจากตรงนี้นะคะ คือเมื่อกี้บีบแรงไปหน่อยนะคะ แล้วไข่มันก็เลยแตก อ่า นี่ ว้าว คือมันเหมือนไข่ไดโนเสาร์ปะ หรือไข่ลูกระเบิดอะไข่น้อยหนาอะไรเงี้ย เหมือนลูกระเบิดลูกนึงที่อยู่บนแก้วน้ำนะ <laughs> ชอบอะ โอ้ยอดเลยค่ะ สองกล้องขึ้นไปด้านบนนะ บนแก้วเห็นไหม มันก็จะเป็นไข่แบบ <laughs> แบบเป็นเหมือนกับลูกระเบิดนะคะ เป็นไข่ silver นะคะ นี่ แต่ว่าจะมีรอยแตกตรงนี้นะ เดี๋ยวอีฟจะดึงไข่ขึ้นมานะคะแล้วจะมาต่อจะดูว่าด้านในมันสุกไหม ตอนนี้นะคะจะคีบไข่ขึ้นมานะคะหนึ่งสองสามเดี๋ยวสังเกตตรงพ้นน้ำกับไม่พ้นน้ำนะ <laughs> เห็นไหม
Wow.
คือมันแบบสีมันต่างกันมากเลยเห็นไหม นี่นะเราเอาขึ้นมาพ้นน้ำนะคะ นี่ด้านบนจะเป็นสีดำด้านล่างจะเป็นสีเงินนะคะเห็นไหมเอ่ยอ่าเอาขึ้นมาเลยนะคะ เดี๋ยวเอาใหม่นี่นะ หนึ่งสองสามอ่า เราจะมาตอกดูว่าตอนที่เราเผาอยู่ประมาณ สี่ห้า ทีได้เนี่ยไข่ด้านในมันจะมันจะสุกไหม หนึ่งสองสาม วิหรือมันสุก ไม่สุกนะไข่ไม่สุกนะคะ อ่ามันเป็นแบบ เขาเรียกอะไรอ่ะไข่แบบ ตานีตานีนะไข่ลวกเป็นไข่ลวก เปลือกเปลือกเขาจะสุกๆนะคะจริงๆกินได้นะแต่ว่า ทีนี้มันเปิดเปิดถ่านแล้วนะคะ นี่นะคะ ด้านในนี่ก็เอาซอสมาใส่ทานได้ถ้าคนทานไข่ลวกนะคะ น้องๆคนไหนนะคะที่สามารถอธิบายการเผาไฟของเปลือกไข่และทำให้ไข่นะคะกลายเป็นเปลือกไข่ silver ได้นะคะวิทยาศาสตร์ตัวน้อยคนไหนอธิบายได้ก็เข้ามาคอมเมนต์บอกเพื่อนๆกันได้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้อีฟตรงนี้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนจ้าพบกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย ต้องเทวอก่อนพอก่อนพอก่อนสวัสดีค่ะอีฟค่ะวันนี้นะคะอีฟมากับเจ้านี่เลยลูกโป่งยักษ์นะคะวันนี้นะอีฟก็แต่งตัวแบบว่าชุดว่ายน้ำมาเต็มยศเลยนะเพราะว่าอีฟจะเอาตัวเองนะคะยัดเข้าไปในลูกโป่งยักษ์ใบนี้ค่ะตอนนี้นะคะเดี๋ยวจะบอกไว้ก่อนว่าอีฟสูงหนึ่งร้อยหกสิบห้าเซนติเมตรนะคะแต่อีฟคิดว่าน่าจะยัดได้เพราะว่ามียูทูบเบอร์ทั้งทั้งในไทยและก็ทั้งเมืองนอกฝรั่งยัดตัวเองเข้าไปในนี่ลูกโป่งน้ำเนื่องจากมียูทูบเบอร์ทั้งในไทยและต่างประเทศนะคะนำตัวเองนะคะยัดเข้าไปในลูกโป่งน้ำแต่ว่าไม่เคยมียูทูบเบอร์ผู้หญิงคนไหน ทำเลยวันนี้อีฟก็จะลองมาทำอะไรที่มันตื่นเต้นเร้าใจแล้วก็ท้าทายอีกครั้งนึงค่ะโดยการยัดตัวเองเข้าไปในลูกโป่งน้ำใบนี้ไม่มีแรงแล้วค่ะจะให้ข้าวช่วยดึงนะข้าวช่วยดึง ต้องเทวอก่อนพอก่อนพอก่อน